พี่น้อง มาฟาร์มหมูเด้อมื้อนี้ฟาร์มหมู ระบบการ ให้อาหาร ผสมอาหารเขาเจ้าจะมีเครื่องมี เครื่องทุ่นแรงเครื่องไฟฟ้าเบิดทุกอย่างพี่น้องอิเล็กทรอนิกส์เบิด บัดนี้ มันเป็นฟาร์มเลยเด้ฟาร์มบักใหญ่ พุ่นที่เหลียวออกไปพุ่นจะเป็น ป่าข้าวโพด พี่น้อง ทุ่งข้าวโพดทุ่งมอส ด้านทางนี้เป็นมอสพี่น้องนี่ ด้านทางนี้เป็นมอสกำลังจะใกล้สิพอเกี่ยวแล้วนี่ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว บัดนี้ด้านทางนี้บัดนี้พี่น้อง ด้านทางนี้เป็นป่าข้าวโพด เป็นป่าข้าวโพดพูนเดียวไปสุด สายหูสายตาพุ่นละ ฝรั่งมันนี่ก็โอ้ยบ่อยู่บ่เซา คันยายบลบ่มานำก็เลยโตนซาดพี่น้อง เลยโตนมาบ่มีหมู่กัน บ่มีหมู่เว้าก็เฮ็ดแต่งานฟ้าวหัวซักหัวขวม ออกมาด้านทางนี้ด้านทางนี้ก็จะเป็นถนน ใหญ่ถนนรถร่วมแล้วก็เป็น ทางรถไฟคู่ขนานไปเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งข้าวบาเล่ข้างทางรถไฟก็สิเหลียวเห็นแดงๆม่วงๆอยู่นั่นบ่แม่นหยังดอกนั่นมีแต่ดอกไม้พี่น้อง ดอกหญ้า ดอกหญ้าสีขาวสีม่วงอ่ะทางรถไฟนั่นน่ะพี่น้อง แม่นเบิดสีขาวสีม่วงสีเหลือง เป็นดอกหญ้านั่นล่ะเขาเจ้าบ่ ตัดทิ่มเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ บัดนี้สองข้างทางนี่ จะเป็นทุ่งข้าวโพดทุ่งข้าวบาเล่ทุ่งมอสนะพี่น้องมันเริ่มสิอันนั้นแล้วมันเริ่มสิพอเกี่ยวพอเก็บเกี่ยวแล้วพูดถึงว่ามอสกับบาเล่เนาะ ข้าวโพดก็กำลังเขียวขึ้น บัดนี้ฝนบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็จะเป็นตกได้ตกดีตกบ่เป็นน้ำเป็นตอน นี่ล่ะเขาเจ้าว่า ฝนตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนเนี่ยมันแม่นแนวนี้ล่ะ รถก็แล่นสวนกันพาสายฝนไอฝนควันมาเนิดมาเนึงแหละพี่น้อง โอ้ยจักมันแนวใด บ้านเฮาเอิ้นว่าฝนตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนเนี่ยฝนลิ้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยฝนลิ้นลิ้นลิ้นแสะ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 อยู่จั่งซี้ ยายบลก็สอนตั้งแต่วิวบ้านเขาเจ้านี่ล่ะมันงามบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมันงาม หน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งหน้าร้อนหน้าสปริงเขาเจ้ามันก็สิ มีแต่ความชุ่มชื้นเขียวชอุ่มจั่งซี้นะ หน้าหิมะ ก็สิมีแต่หิมะขาวโอกโลก มันก็ แปลกแตกต่างกับบ้านเฮาหลาย ยายบลก็เลยมาเห็นก็สะออนก็เก็บ บรรยากาศเก็บภาพสวยๆงามๆ ฝากพี่ฝากน้องเฮาอันเป็นถุงนั่นเป็นถุงฟืนเด่นพี่น้อง ก็เจ้า เขาเจ้าเฮ็ดฟืนขายนำเด้ผู้ใดมีต้นไม้ป่าไม้ มีบ่อนมีที่ปลูกต้นไม้ ถึงเวลามันแก่ต้นไม้ใหญ่เขาเจ้าก็ไปตัดมาผ่าขายพี่น้องโพดขาย ผู้ใดมี ไม้ขายก็โพดไม้ขายผู้ใดมีหยังก็โพดขายได้ขายเบิดบ้านเขาเจ้าของพ่อใหญ่คือกัน อยู่บ้านพ่อใหญ่คือกันพี่น้องว่าแต่มีอิหยังขายขายได้ขายโพดขายได้ขายเลยบ้านเพิ่นขายของง่ายง่าย มีฟืนมีของที่เฮาบ่ใช้แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีประโยชน์มันยังใช้ได้อยู่จั่งซี้ เอ้าบัดแต่เจ้าของลงรถผัดมีเสียงโทรศัพท์เข้าบัดนี้พ่อใหญ่ก็ได้ พี่น้องเราเบิ่งฟังทางนี้ดู อันที่เหลืองๆนี่จะเป็นบาเล่เป็นข้าวบาเล่พี่น้องเหลืองๆ ไก่สิพอเกี่ยวเบิดแล้ว มานี่เป็นฟาร์มงัวนั่นเห็นบ่ นั่นสิมีป้าย ก็สิมีป้ายบอกแล้วว่า ฟาร์มงัวฟาร์ม หมูฟาร์มไก่อิหยังเสียเขาเจ้าก็สิมีป้ายบอกพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็น แนวบดอาหาร แนวบดอาหารงัวอันนี้ฟาร์มงัวบัดนี้อันนี้ฟาร์มงัวอันที่เป็นก้อนขาวๆนั่น ที่ก้อนขาวๆเหลียวเห็นอยู่นั่น เป็นก้อนหญ้าเด้พี่น้องเป็นก้อนหญ้า เป็นก้อนหญ้า เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นญาติพี่น้องกันประมาณนี้ล่ะสิมีบ้านหลายๆหลัง มีรถหลายคันก็สิเป็นธุรกิจร่วมอิหยังประมาณนี้เนาะครอบครัวธุรกิจครอบครัวอิหยังเสีย เนี่ยเบิ่งดูบ้านหลังนี้ก็มี บ้านเด็กน้อยบ้านของเล่นจักอิหยังแหน่ อันนี้เป็นรถตัดหญ้าพี่น้องรถตัดหญ้าจอดอยู่ สนามหญ้า บ้านเขาเจ้าก็สิร่มรื่นด้วยต้นไม้ต้นไรเนาะ อันต้นอันนี้ก็จะเอิ้นต้นนี้หยังดอกที่มันเปลี่ยนสีนี่พี่น้องนี่ต้นใหญ่ๆนี่ ก็สิประมาณหลายร้อยปีหลาย สิบปีแล้วตินี่แล้วเบิ่งต้นแต่ละต้น กอดก็บ่หุ้มพุ่นแล้วนะ ในสวนเขาเจ้าก็สิมี ต้น หยังอ่ะต้นแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่โอ้ยหยังก็เชอรี่ต้นเชอรี่ เป็นฟาร์มพี่น้อง ฟาร์มใหญ่ แต่ละมื้อนี่ก็ อู้เห็ดตะปู <laughs> เห็ดตะปูมันเกิดอยู่กองขี้งัว ขาวอกโลกอยู่ว่าหั่นมีแต่ก้อนมีแต่อันดอกใหญ่ๆ แต่ละมื้อ นะแต่ละมื้อนี่ ยายบนกับ ตาลูนี่นี่ ก็สิไปบ่อนใหม่เรื่อยๆเด้พี่น้องบ่ได้ว่าอยู่แต่บ่อนเก่าไปแต่บ่อนเก่าเด้ ไปบ่อนใหม่เรื่อยๆถ้า ถ้า ทีมงานของเพิ่น มื้อนี้เขาบ่ได้มา เจ้าไปเฮ็ดแทนเขาเด้อ บอสที่สั่งมาว่าเจ้าไปเฮ็ดแทนเขาเด้อเขาก็สิขึ้น Google Maps หรือว่า แผนที่ไว้ให้ ในจอคอมพิวเตอร์เรา นะพี่น้องสองข้างทางก็มีแต่ดอกไม้ดอกอะไร งาม ดู ไป เขาก็จะขึ้นไว้ให้แล้วก็จะไปตามนั่นล่ะตามที่เขา ขึ้นไว้ให้นั่นล่ะ ทางรถไฟพี่น้อง ไปบ่มีรถ นี่แหละเขาบ่มีไม้กั้นเหล็กกั้น ที่ยายบนไปกับพ่อใหญ่อาทิตย์ก่อนๆนั่นที่ว่าไปฟาร์มงัว รถไฟชนกันกับรถ อันชาวบ้านที่เป็นฟาร์ม ที่เฮ็ดฟาร์ม ตายสองคน ตายคาที่เลยหมดแอะแยะเลยแหละพี่น้อง ตายใหม่ๆแล้วยายบนเขาชนกันยามมื้อแลงยามมื้อเช้าพวกยายบนกับพ่อใหญ่ก็พากันมาเก็บขยะให้ เห็นแต่เขาวางดอกไม้วางพวงมาลา เต็มอัน ทางรถไฟอยู่ นี่เข้าไปในดงในป่าไป บ้านคนอยู่บ่อนใด ถังขยะอยู่บ่อนใดก็มุดไปจั่งซี้ล่ะมนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาเก็บภาพเก็บ บรรยากาศการเฮ็ดงานของ พ่อใหญ่มาให้เบิ่ง เนี่ยคันขึ้นเขาขึ้นภูไปจั่งซี้น่ะพ้อโลดเด้เก้งกวาง กระตงกระต่ายพี่น้อง พ้อโลด คันเข้าไปในในแหน่จักหน่อยก็ได้มันน่ะแล่นออกมาอยู่นำ หนทาง ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาเที่ยวมาชมนำกัน ยายบลพาไปเฮ็ดงานก็ได้ เบิ่งวิวเบิ่งหยังไปนำจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ